นะถึงว่าการเจริญจิตตภาวนานี่ เหมือนเราตั้งใจมาเนี่ยมา Ariyamunee ฉันจะตั้งใจสวดมนต์อย่างแรงกล้า ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างแรงกล้า ตั้งใจเดินจงกรมอย่างแรงกล้า โอ้โหนี่ จะไม่ให้จิตกายเราคลาดสายตาเลย เรียกตามรู้ตามดูมันจะคิดดีคิดร้ายอย่าไปขวางไปห้ามมัน เอาเต็มที่ตามรู้ตามดู ตามรู้อย่างเดียว รู้ว่ามันไปเที่ยว รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่าขวางมัน อย่าห้ามมัน อย่าไปดึงไปทึงมัน หนักๆเข้าเดี๋ยว บอกให้มันไปมันไม่ไป ถามทำไมไม่ไปมันหมดแรงแล้ว มันเหนื่อยแล้วมันขี้เกียจนะโอ้โหคำตอบนี่เต็มไปหมด แล้วเราก็เจริญจิตตภาวนาพิจารณาไปเรื่อยๆมาเรามีหน้าที่รู้หน้าที่รู้ทันแห่งกองทุกข์ อย่า ไปแวะกิเลสของความหิวความอิ่มนะ ทุกกิเลสตัณหานะ มันไม่ไปไหนหรอก มันไม่ได้ตายเราต่างหากล่ะ เวลาตาย เราต่างหากล่ะที่ไปยึดติด ยึดกรรมดี ยึดกรรมชั่วกรรมดียึดมากๆเป็นทุกข์ไหม ทุกข์อีกอย่าว่าแต่กรรมชั่วยึดมากๆทุกข์ทางนั้น เขาให้เราพิจารณา ศีลพิจารณาธรรมกันดีๆนะเจริญอานาปานุสติ ทุกครั้งตั้งใจตั้งแต่ออกจากบ้าน มาจนถึง Ariyamunee ถึงเช้าวันอาทิตย์ก่อนกลับ นั่นตรวจตาให้เรียบร้อย มาบุญยังอยู่ดีไหม กลับบุญยังอยู่ดีไหมตรวจตาให้เรียบร้อย ถ้ามัน ก่อนกลับตรวจแล้วมันขลุกขลักก็แก้ไขก่อนกลับ แล้วก็ต้องดับให้ได้จริงๆ คือโลภะโทสะโมหะโลภโกรธหลง ไม่ใช่ว่ามาสวดมนต์ก็แล้วนั่งสมาธิก็แล้วเดินจงกรมก็แล้ว ก็เลยมาบอกว่ามา Ariyamunee ไม่ได้อะไรเลย เอ๊ะ สวดมนต์ก็ได้สวดนั่งสมาธิก็ได้นั่งเดินจงกรมก็มีปัญหาเรื่องราวเต็มไปหมด เราต่างหากไม่พร้อมจะตัด ไม่พร้อมจะปลงไม่พร้อมจะวางมาแล้ว ต้องเคลียร์ทุกกิเลสตัณหาอุปาทาน ที่มันเกาะกินกายกินจิต ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไร ทำแล้วไม่ได้ผล ก็ปลงใจ ตัดใจ วางใจ แค่นี้ถ้าทำได้ใจมันก็เบาแล้วแต่ปัญหามันไม่ได้จบ ปัญหาไม่ได้ไปไหน แต่มันดีอย่างหนึ่ง จิตไม่อยู่กับปัญหา จิตอยู่กับการตัดใจ ปลงใจ วางใจ แค่นั้นจิตมันรู้สึกเบาเลย ไปส่องดูดีๆ เห็นเลย ไม่ใช่ว่าไปติดเรื่องนั้นติดเรื่องนี้ จิตกลับไปจับ เรียกว่าจิตยึดมั่นถือมั่น จิตเป็นอวิชชา มันก็เหมือนเราเผาบ้านตัวเราเองนั่นแหละ เผาทั้งกาย เผาทั้งใจ หมดเลย ไปติดอยู่กับปัญหา ปัญหาที่มันไม่ถูกใจ ขอให้ทุกท่าน อยู่กับปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาให้ถูกให้เป็น อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ให้รู้จักการตัดการปลงการวาง เรียกว่ารู้จักการปล่อยวางเสียมั่ง ทุกข์ไม่ได้ตาย ที่ไอ้จะตายเรานี่แหละ